สวัสดีครับ แอดเคยทำคลิปเจาะลึกว่าทำไมตระกูลพอตเตอร์ถึงรวยไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดูเข้าไปดูได้ในช่องนะครับ ส่วนคลิปนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในตระกูลที่โด่งดังมากที่สุด นั่นก็คือตระกูลมัลฟอย คลิปนี้แอดจะพาไปเจาะลึกต้นตระกูลสายเลือดบริสุทธิ์เก่าแก่ ทำไมพวกเขาถึงร่ำรวย และมีอิทธิพลอย่างมากในโลกของผู้วิเศษ แต่ก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ มัลฟอยมีความหมายว่า ความศรัทธาอันชั่วร้าย อย่างที่แอดเคยบอกไปในคลิปก่อนว่า ตระกูลพอตเตอร์นั้นร่ำรวยจากน้ำพักน้ำแรง และความขยันขันแข็งของคนในตระกูลล้วนๆ ส่วนตระกูลมัลฟอยนั้นแตกต่างจากตระกูลพอตเตอร์อย่างสิ้นเชิงครับ
แล้วนายจะรู้ว่าครอบครัวพ่อมดบางครอบครัวดีกว่าครอบครัวอื่นพอเตอร์ ถ้านายไม่อยากผูกมิตรผิดประเภทแล้วก็ ฉันอาจช่วยนายได้
ต้องย้อนกลับไปเกือบพันปีที่แล้ว บรรพบุรุษของตระกูลมัลฟอย นามว่า อามันมัลฟอย เขาเกิดในช่วงปลายศตวรรษที่สิบ หรือต้นศตวรรษที่สิบเอ็ด พ่อมดชาวฝรั่งเศสจอมเจ้าเล่ห์คนนี้ ได้กลายเป็นคนโปรดของวิลเลียมผู้พิชิตในทันที หลังจากที่เขาใช้เวทมนต์ชั่วร้าย ช่วยให้วิลเลียมผู้พิชิตเอาชนะสงคราม อามันมัลฟอย ลงหลักปักฐานอยู่ที่อังกฤษและไม่นานหลังจากที่วิลเลียมผู้พิชิตขึ้นเป็นกษัตริย์ของอังกฤษในปี หนึ่งพันหกสิบหก อามันมัลฟอยกลายเป็นคนสนิทของพระเจ้าวิลเลียมที่หนึ่ง เขาได้ใช้เวทมนต์ของเขาคอยช่วยเหลือพระเจ้าวิลเลียมอย่างลับๆ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าการช่วยเหลือเหล่านั้นมีอะไรบ้าง แต่นักประวัติศาสตร์เวทมนต์เชื่อว่าต้องเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายและเหนือธรรมชาติอย่างแน่นอน ด้วยความจงรักภักดีและการช่วยเหลือทางด้านเวทมนต์พระเจ้าวิลเลียมจึงได้มอบรางวัลให้กับอามันมัลฟอย ทั้งชื่อเสียง เงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์ รวมถึงที่ดินทำเลงามในเขตวิลเชอร์ ที่ยึดมาจากชาวบ้านมักเกิลในแถบนั้น ซึ่งภายหลังผืนดินแห่งนั้นได้กลายเป็นที่ตั้งคฤหาสน์มัลฟอย และลูกหลานของอามันมัลฟอยก็อาศัยอยู่ที่นั่นนานนับสิบศตวรรษติดต่อกัน ด้วยความเจ้าเล่ห์ชั้นยอดของอามันมัลฟอยตระกูลมัลฟอยจึงกลายเป็นตระกูลพ่อมดทรงอิทธิพลและมีอำนาจสูงสุดในตระกูลสายเลือดบริสุทธิ์ พวกเขาแสวงหาอำนาจและความร่ำรวยในทุกๆทางที่พวกเขาสามารถทำได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะได้มาในทางที่ผิด ไม่ว่าจะเป็นการยึดทรัพย์จากมักเกิล ยึดที่ดินในบริเวณรอบๆคฤหาสน์มาเป็นของตน และเข้าไปสร้างความปั่นป่วนในกระแสเงินของมักเกิล ด้วยความที่ตระกูลมัลฟอยในเวลานั้นเป็นตระกูลพ่อมดที่ใกล้ชิดกับกษัตริย์ของอังกฤษ และเป็นที่โปรดปรานของมักเกิลชนชั้นสูง ทรัพย์สมบัติของพวกเขาก็เพิ่มทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่เว้นแม้แต่โบราณวัตถุเก่าแก่และงานศิลป์หายาก ถึงแม้ตระกูลมัลฟอยจะได้ชื่อว่าเป็นตระกูลเลือดบริสุทธิ์ และฉากหน้าที่พวกเขามักพร่ำบอกกับชุมชนผู้วิเศษว่า พวกเขาจะไม่ลงไปเกลือกกลั้วกับมักเกิลหรือชนชั้นที่ด้อยกว่า แต่ถ้าหากเป็นผู้หญิงที่ทรงอำนาจและร่ำรวยที่สุดอย่างควีนอลิซาเบธที่หนึ่งล่ะ มีเรื่องเล่าขานมากมาย และมีหลักฐานที่ชี้ชัดว่าในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ลูเซียสมัลฟอยที่หนึ่ง เขาพยายามที่จะแต่งงานกับควีนอลิซาเบธที่หนึ่งให้ได้ เขาหวังที่จะได้เป็นตระกูลพ่อมดที่ยิ่งใหญ่ที่ได้ปกครองอังกฤษ แต่ทว่าควีนอลิซาเบธที่หนึ่งปฏิเสธที่จะแต่งงาน ด้วยความโกรธเกรี้ยวที่ถูกปฏิเสธ ลูเซียสมัลฟอยที่หนึ่งจึงได้สาปพระองค์ และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไม พิธีอภิเษกของควีนอลิซาเบธที่หนึ่งถึงถูกคัดค้าน จนส่งผลให้พระองค์ครองโสดตลอดช่วงชีวิต นอกจากความเจ้าเล่ห์ที่ถูกฝังอยู่ในสายเลือดของพวกมัลฟอยมาหลายศตวรรษ สัญชาตญาณการเอาตัวรอดในช่วงเวลาวิกฤตของพวกมัลฟอยก็ไม่เคยด้อยกว่าใครครับ ในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ชุมชนผู้วิเศษได้ออกบทบัญญัตินานาชาติเกี่ยวกับความลับของพ่อมดแม่มด ตระกูลมัลฟอยจึงรีบยุติความสัมพันธ์กับมักเกิลชนชั้นสูงในทันที ซึ่งไม่กี่ปีหลังจากนั้นกระทรวงเวทมนต์ของอังกฤษก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้น ตระกูลมัลฟอยกลัวว่าหากพวกเขายังคงสานสัมพันธ์กับมักเกิลต่อไป พวกเขาอาจจะถูกผลักดันออกจากอำนาจใหม่อย่างกระทรวงเวทมนต์ ซึ่งเป็นบันไดที่จะพาพวกเขาไต่สู่จุดสูงสุดของชุมชนผู้วิเศษ แน่นอนว่าหลักฐานที่ว่าตระกูลมัลฟอยเคยคบค้าสมาคมกับมักเกิลชนชั้นสูงนั้นมีมากมายครับ แต่พวกเขาก็เสแสร้งและรีบปฏิเสธข้อกล่าวหานั้นทั้งหมด โดยที่ไม่มีใครกล้าหือในอำนาจและเม็ดเงินที่พวกเขามี
ถ้างั้นก็ พิสูจน์สิ
แถมยังสมอ้างว่าพวกเขานี่แหละคือผู้ที่ผลักดันบทบัญญัตินานาชาติเกี่ยวกับความลับของพ่อมดแม่มดมาตั้งแต่ต้น หลังจากกระทรวงเวทมนต์อังกฤษก่อตั้งขึ้นในต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด ตระกูลมัลฟอยก็เข้ามามีบทบาทและอยู่เบื้องหลังความเป็นไปของกระทรวงหลายยุคสมัย ปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด จนถึงต้นศตวรรษที่ สิบแปด เป็นยุคทองของตระกูลมัลฟอยครับ รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์หลายคนเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดของพวกมัลฟอย พวกเขาไม่เคยคิดที่จะขึ้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ก็จริง แต่นั่นก็เพราะว่าพวกเขารักที่จะอยู่เบื้องหลัง คอยกอบโกยอำนาจและความมั่งคั่งร่ำรวย ภายใต้การทำงานของคนอื่น และว่ากันว่าหากเกิดเหตุการณ์อาชญากรรมต่างๆ รวมถึงการทุจริตการเลือกตั้ง ชุมชนผู้วิเศษจะไม่สามารถเอาผิดคนในตระกูลมัลฟอยได้เลย ถึงแม้จะเจอรอยนิ้วมือและคราบเลือดเปรอะเปื้อนไปทั่วไม้กายสิทธิ์ก็ตาม ต่อไปนี้ครับ คือรายชื่อบุคคลสำคัญของตระกูลมัลฟอยที่มีอำนาจในโลกของผู้วิเศษ นิโคลัส มัลฟอย นิโคลัส มัลฟอย เกิดในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ ว่ากันว่าตอนที่กาฬโรคระบาดหนักไปทั่วยุโรปและฆ่าชีวิตมักเกิลไปมากถึง ห้าสิบ ล้านคน นิโคลัส มัลฟอย ฉวยโอกาสในช่วงภัยพิบัติร้ายแรงนี้ เขาและพวกพ้องใช้วิกฤตโรคระบาดบังหน้า ลงมือสังหารมักเกิลที่กำลังยากลำบากจากโรคร้าย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นมักเกิลที่เช่าที่ดินของพวกมัลฟอย ถึงแม้เหตุการณ์ดังกล่าวจะเป็นโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้า และพวกมัลฟอยก็ไม่ต่างอะไรกับฆาตกร แต่สภาพ่อมดก็ไม่สามารถเอาผิดนิโคลัส มัลฟอยได้เลย เขารอดพ้นจากข้อกล่าวหานี้ทั้งหมด ถึงแม้จะมีหลักฐานมัดตัวแน่นหนาขนาดไหนก็ตามครับ ลูเซียส มัลฟอยที่หนึ่ง ลูเซียส มัลฟอยที่หนึ่ง เกิดในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ตระกูลมัลฟอยคบค้าสมาคมกับมักเกิลชนชั้นสูงมานับตั้งแต่ยุคสมัยของผู้ก่อตั้งอามันมัลฟอย แน่นอนว่าความเชื่อและการกอบโกยความมั่งคั่งจากพวกมักเกิลมีอิทธิพลมาจนถึงรุ่นของลูเซียส มัลฟอยที่หนึ่ง ซึ่งเขาไม่ได้หวังเพียงแค่เงินทองครับ แต่เขาหวังอำนาจในการปกครองด้วย ลูเซียส มัลฟอยที่หนึ่งต้องการที่จะแต่งงานกับควีนอลิซาเบธที่หนึ่ง แต่พระองค์ปฏิเสธคำขอนั้น นั่นเลยทำให้ลูเซียส มัลฟอยที่หนึ่งโกรธมาก เขาใช้เวทมนต์สาปพระองค์ ส่งผลให้ควีนอลิซาเบธที่หนึ่งครองโสดตลอดช่วงชีวิตของพระองค์ และชื่อของลูเซียส มัลฟอยที่หนึ่งยังถูกลูกหลานนำกลับมาใช้ซ้ำในอีกสี่ศตวรรษต่อมา บรูตัส มัลฟอย บรูตัส มัลฟอยมีความโดดเด่นอยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด เขาเป็นคนก่อตั้งวารสาร Warlock at War หนังสือต่อต้านพวกมักเกิล เขาสนับสนุนแนวคิดที่ว่าแม่มดพ่อมดที่เกี่ยวข้องและหลงไหลมักเกิลนั้นขาดพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ไม่ต่างอะไรกับสควิบ ซึ่งเป็นแนวคิดที่แพร่หลายอย่างมากในชุมชนผู้วิเศษยุคนั้น เซปติมัส มัลฟอย ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด พวกมัลฟอยมีอิทธิพลอย่างมากในกระทรวงเวทมนต์ ว่ากันว่าอันเชียส ออสเบิร์ต รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ณขณะนั้น เขาเป็นยิ่งกว่าหุ่นเชิดของเซปติมัส มัลฟอยซะอีก อันเชียส ออสเบิร์ต ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า จนถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นั่นหมายความว่าเกือบ สิบ ปีที่กระทรวงเวทมนต์อยู่ภายใต้อำนาจลับๆของเซปติมัส มัลฟอย แอร์แบล็กซัส มัลฟอย แอร์แบล็กซัส มัลฟอย พ่อของลูเซียส มัลฟอย เขาเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น เมื่อนอบบี้ลิช เขาเป็นพ่อมดมักเกิลบอลคนแรกที่ได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ แต่ด้วยเหตุใดไม่ทราบ นอบบี้ลิช ได้ลาออกจากตำแหน่งก่อนหมดวาระ ว่ากันว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการลาออกในครั้งนี้ก็คือ แอร์แบล็กซัส มัลฟอย เขาใช้เส้นสายและอำนาจทางการเงินคอยกีดกันพวกที่เกิดจากมักเกิล ซึ่งท้ายที่สุดครับ ก็ไม่มีหลักฐานเอาผิดตระกูลมัลฟอยกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ตามเคย ลูเซียส มัลฟอยที่สอง ลูเซียส มัลฟอยที่สอง พ่อมดเลือดบริสุทธิ์ พ่อของเดรโก มัลฟอย ต้องบอกว่าตระกูลมัลฟอยอยู่ในจุดที่สูงที่สุด และตกต่ำที่สุดในยุคของลูเซียส มัลฟอยครับ นอกจากชื่อเสียงอันแสนอื้อฉาวที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสมุนคนโปรดของลอร์ดโวลเดอมอร์ เขาไม่ลังเลเลยที่จะรับใช้จอมมาร เพราะเขาคิดว่าโวลเดอมอร์นี่แหละจะกลายเป็นผู้นำของโลกผู้วิเศษ แต่เมื่อโวลเดอมอร์พ่ายแพ้ให้กับ Harry Potter ครั้งแรก ตระกูลมัลฟอยก็เริ่มตกต่ำ เขารอดพ้นจากการคุมขังที่คุกอัสคาบันมาได้ โดยให้เหตุผลว่าเขาโดนคำสาปสะกดใจ ถึงแม้หลักฐานการเอาผิดจะมีเพียงพอ แต่เมื่อเขาเป็นคนโปรดของคนในกระทรวงบางคนที่มีอำนาจ มีหรือที่จะเอาผิดมัลฟอยได้ แถมเขายังแปลพักเข้าไปอยู่ฝ่ายกระทรวงทันที เพื่อความอยู่รอดของวงตระกูล เวลาผ่านไป จอมมารหวนกลับมาอีกครั้ง แน่นอนว่าลูเซียส มัลฟอยต้องจำใจกลับมารับใช้โวลเดอมอร์ โดยที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้
โฉมหน้าที่ข้าต้องฝืนใจแสดงเป็นแบบนี้นับแต่ท่าน จากไป
ในเหตุการณ์ต่อสู้ที่กระทรวงเวทมนต์ ระหว่างผู้เสพความตายกับกองทัพดัมเบิลดอร์และภาคีนกฟีนิกซ์ กลุ่มผู้เสพความตายถูกจับกุม หนึ่งในนั้นก็คือลูเซียส มัลฟอย เขาต้องถูกจองจำอยู่ในคุกอัสคาบันครั้งแรก และนั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของตระกูลมัลฟอย แต่หลังจากที่ดัมเบิลดอร์ถูกสังหาร กลุ่มผู้เสพความตายและลูเซียส มัลฟอยก็แหกคุกอัสคาบันออกมาได้
นั่นสำหรับพ่อของฉัน นั่งไปลอนดอนให้สนุกนะ
แต่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อจอมมารพ่ายแพ้ให้กับแฮร์รี่ พอตเตอร์อีกครั้งในสงครามฮอกวอตส์ ชื่อเสียงเงินทองของพวกมัลฟอยก็ตกต่ำอย่างถึงขีดสุด สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของตระกูลมัลฟอยยังคงมีอยู่ครับ ลูเซียส มัลฟอยตัดสินใจขายเพื่อนผู้เสพความตายของเขา ด้วยการบอกที่ซ่อนตัวให้กับกระทรวง เพื่อหวังที่จะรอดพ้นจากการเข้าคุกอัสคาบัน ถึงแม้ลูเซียสจะรอดพ้นจากการถูกจองจำ แต่การที่จะกู้คืนความรุ่งโรจน์ของตระกูลนั้น เป็นเรื่องที่ยากเสียยิ่งกว่ายาก จนมาถึงยุคของเดรโก มัลฟอย ซึ่งหลังจากจบสงครามฮอกวอตส์ ท่าทีและนิสัยของเดรโกก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นครับ เขาแต่งงานกับแอสโทเรียกรีนกลาส และได้ให้กำเนิดลูกชายสกอร์เปียส มัลฟอย ทั้งสองสามีภรรยาชี้แนะแนวทางและสั่งสอนลูกชายเพียงคนเดียวของเขา ในแบบที่แตกต่างจากต้นตระกูลมัลฟอย และต่างจากในแบบที่พ่อของเขาเคยสอนมาอย่างสิ้นเชิง แน่นอนครับว่าชื่อเสียงและอำนาจที่ตระกูลมัลฟอยเคยสั่งสมมานานหลายสิบศตวรรษได้ตกต่ำอย่างถึงที่สุด และแทบจะกู้คืนไม่ได้ในยุคของลูเซียส มัลฟอย แต่เชื่อว่าในยุคของเดรโก มัลฟอย และลูกชายของเขาสกอร์เปียส มัลฟอย พวกเขาอาจจะสามารถนำชื่อเสียงของวงตระกูลกลับคืนมาได้ และอาจจะไม่ใช่ในแง่ลบแบบที่บรรพบุรุษของตระกูลมัลฟอยเคยสร้างไว้ก็เป็นไปได้ครับ ปัจจุบันเดรโกกับภรรยาและลูกชายอาศัยอยู่ที่คฤหาสน์มัลฟอย ถึงแม้ว่าพวกเขาไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้าเหมือนเมื่อก่อน แต่พวกเขาก็ยังคงพอมีเงินใช้จ่ายอย่างไม่ขัดสน งานอดิเรกของเดรโกก็คือการเก็บสะสมโบราณวัตถุศาสตร์มืด โดยที่เขาไม่ได้นำเอามาใช้แต่อย่างใด นอกจากนั้นเขาก็ศึกษาการเล่นแร่แปรธาตุอีกด้วยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของตระกูลมัลฟอย จากจุดที่สูงที่สุดจนถึงจุดที่ตกต่ำที่สุดของตระกูลครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ่นหนังและก็แอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ